สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ Random ในหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ Random เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ว่าบังเอิญหรือตั้งใจเปิดเข้ามาดูนะคะ อาจมีแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวัง หากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ Wheel of Fortune King ไม้เท้านะคะแปดไม้เท้า สามถ้วย ความรัก ความรักเก่า คนรักเก่านะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่กับคุณ คนที่อยู่ในใจคุณหนึ่งเดียวนะคะ Justice ความคิดถึงที่เขายังมีให้กับคุณอยู่ ตอนนี้ Chariot The World คุณคือคนสำคัญสำหรับเขาที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ เป็นคนที่เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้เลยนะคะ บอกว่าช่วงเวลาที่คุณและเขาได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาของความสุข ความอบอ้อมอารีนะคะ ความช่วยเหลือกันและกัน แม้ว่าความรู้สึกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างซับซ้อน หรืออาจจะมีมือที่สามหรือมีอะไรที่มันเข้ามาแทรกระหว่างคุณและเขาก็ตาม เก้าเหรียญเรสการจบนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะได้จบกันไปแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกัน เขาก็รู้ว่าคุณน่ะก็ยังอยู่คนเดียวนะคะ อยู่อย่างโดดเดี่ยว อยู่อย่างรอ รอการกลับมาของคุณ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เกี่ยวกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ ตัวของเขาเองเนี่ยยังอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์มันได้จบไปแล้ว แต่ว่าเขาก็มองว่ามันไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เป็นความรักที่อมตะนะคะ แล้วก็เขาก็เชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาด้วย คุณคือผู้หญิงที่มีความอ่อนหวาน มีความอะไรนะ อบอ้อมอารีนะคะ แต่แม้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดหรือรักซ้อนรักแทรกที่มันมีเข้ามานะคะ จนมันทำให้ความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันต้องลบเลือน มันต้องจบจากจืดจางกันไป แต่ในความรู้สึกของเขา เขายังคงอยากจะกลับมาหาคุณอยู่ เรามาดูพลังงานของไพ่กันนะคะ ว่าความสัมพันธ์หรือความคิดของคุณเนี่ย คิดอย่างไรกับเขา ตัวคุณเองก็คิดถึงเขาไม่ใช่น้อยเลยนะคะ มีความรักในรูปแบบต่างๆ เข้ามาในชีวิตคุณมากมาย แต่คุณก็ไม่เลือกที่จะสนใจ ยังคงมีความหนักแน่นนะคะ มีความมั่นคงในความรักแท้ที่มีต่อเขาอยู่เสมอ แม้ว่าจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็ตาม ตัวคุณเองก็ยังเฝ้ารอยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะลืมได้ ไม่สามารถที่จะลบเลือนความคิดให้มันออกไปจากสมองได้นะคะ มันเหมือนกับคุณยังนึกถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งนะคะ ทำพลันอันลึกซึ้งที่คุณเคยอยู่ร่วมกันกับเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขมากนะคะ ต่างคนต่างรู้ใจกันและกัน ต่างคนต่างคิดว่าจะ อยู่สร้างอนาคตไปด้วยกันเก้าเหรียญนะคะและหกถ้วยเขาบอกว่าเธอยอมอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพื่อที่จะรอวันกลับมาของคุณนะคะรอความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันรอการกลับมาของคุณหกไม้เท้าเธอค่อนข้างเชื่อมั่นนะคะในความรักเธอเป็นคนที่มีความคลั่งรักมากเชื่อมั่นและศรัทธาในความรักมากๆไพ่เดอะสตาร์ความสุขที่มันเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ามันต้องรอรอเวลาที่ระยะทางมันจะเดินมาถึงเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันจะยังสามารถกลับมาได้ไหมหรือมันเป็นเพียงได้แค่คนที่นึกถึงกันเท่านั้นเอง Wheel of Fortune นะคะเป็นการหยัดยืนเลยว่าเขาคลั่งรักและเชื่อมั่นในความรักคุณคือผู้หญิงที่เขาปรารถนาจะใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะต่างคนต่างได้ยินเสียงของหัวใจซึ่งกันและกันสี่ไม้เท้าความสุขการที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันต่างคนต่างแบบเรียกว่าอะไรเหมือนเป่าปี่เป่าแตร้องเรียกเรียกหาหัวใจของกันและกันรอฟังข่าวนะคะแอบส่องแอบมองแอบดูว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็มีพายกระซิบด้วยนะคะถึงการเคลื่อนไหวของคุณว่าตอนนี้คุณมีความสุขดีไหมคุณทำอะไรอยู่ก็มองดูอยู่ห่างๆสองเหรียญการอยากไปหาแต่ก็มีความลังเลนะคะหนึ่งเหรียญความมั่นใจความมั่นคงในความรักนั่นเอง Magician เขาหาโอกาสหาจังหวะหาเวลาที่จะวางแผนที่จะทำยังไงที่จะได้กลับมาหาคุณนะคะกลับมาเพื่อมาเยียวยาหัวใจนะคะให้ความรักของคุณและเขานั้นได้มีความสมหวัง The World ความสมหวังสิบถ้วยความรักความสุขสดชื่นคือต้องบอกว่ามันห่างกันแต่ตัวแต่หัวใจคุณทั้งสองยังชิดใกล้สองถ้วยคุณทั้งสองยังคงมีความรักต่อกันที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ Judgment ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เขานึกถึงคุณอยู่ตอนนี้แต่เขาอะอยากให้ฝันนั้นเป็นจริงนะคะขอพรจากพระเจ้าขอให้คุณและเขาเนี่ยได้เป็นเนื้อคู่ได้กลับมาพบเจอกันนะคะเป็นแรงอธิษฐานเป็นสิ่งที่เขาเฝ้ารอโอกาสและจังหวะเวลาที่จะได้กลับมาได้พบกันเดทความรักของเขาช่างเป็นอมตะเหลือเกินนะคะไม่มีอะไรที่จะแยกความรู้สึกของเขาและคุณให้ตายจากกันได้นอกจากความตายเท่านั้นนะคะเป็นความรักที่อมตะเกินกว่าอะไรจะมาลบล้างหรือแยกคุณกับเขาให้เลิกรักกันได้ห่างกันเพียงแค่ตัวแต่หัวใจนั้นแนบแน่นชิดสนิทคิดถึงกันนะคะอยู่ตลอดเวลา มาดูไพ่สรุปชุดสุดท้ายกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ การกลับมา คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ เขาก็อยากจะกลับมาง้อคุณใจจะขาดแล้วค่ะสิบไม้เท้าเก้าเหรียญ The Death ทุกอย่างมันจะจบลงด้วยการกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้เลิกลากันไปแล้วนะคะให้ความสมหวังใบหน้าใบหลังเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นสองถ้วยและสี่ไม้เท้านั่นคือหมายถึงถ้าคุณได้เคยเลิกกับเขาไปแล้วนั่นหมายถึงว่าวันนี้คนรักเก่าจะคืนกลับมาและพบกับความสุขสมหวังร่วมกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความดีใจด้วยมากๆนะคะเพราะว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่เขาก็คิดถึงคุณไม่ต่างจากคุณเลยและเขาเองก็อยากที่จะกลับมาหาคุณด้วยนะคะเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่าบางเรื่องมันอาจจะซับซ้อนแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่เกินจากแรงอธิษฐานหรือความคลั่งรักที่คุณทั้งสองมีต่อกันนะคะก็ถ้าหากฟังแล้วถูกใจนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะหากใครต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ค่ะคุณนะคะ